สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันศุกร์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่ วันนี้เหมือนเช่นเคยนะพี่เนาะ มีพระบ้านๆมาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้ว ถึงแม้จะมีไม่มากไม่มายนะพี่เนาะ แต่ก็ยังมีมาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมนะครับพี่ แล้ววันนี้ครับพี่มีพระแม่น่ารักพอสมควรเลยครับพี่ ราคาไม่แพงเอามาแบ่งปันพี่ๆ ขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่รีบทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ ใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดีเจ็ดแปดเก้า และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่สบายใจได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปนะครับพี่จะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับ <coughs> ก่อนจะไปเริ่มต้น ยามเย็นๆวันศุกร์แบบนี้จะไม่รบกวนเวลาพี่ๆมากจนเกินไปนะพี่เนาะ ขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนะครับพี่ ถ้าน้องไปไวเกินไป พี่ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับพี่เนาะไม่ต้องเกรงใจนะครับพี่ เอ้าไปเริ่มต้นกันเลย เริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่านะพี่เนาะ เริ่มต้นรายการแรกที่นี่เลยครับพี่ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะพี่เนาะ เหรียญมทบเจ็ดปีสองห้าหนึ่งแปด หลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปาง พี่ๆลองดูครับเหรียญสวยๆแบบนี้ เหรียญสวยๆแบบนี้เป็นไงพี่คมชัดดีไหมครับ บ้านๆแบบนี้พี่คมๆชัดๆครับพี่สองห้าหนึ่งแปดสวยงามคมชัดดีครับพี่ สวยงามคมชัดดีนะพี่เนาะ สวยๆแบบนี้โอ้โหโดนใจพี่ๆไหมครับ โดนใจพี่ๆไหมครับ เก่าๆบ้านๆแบบนี้พี่ รายละเอียดคมชัดดี รายละเอียดคมชัดดีครับพี่ดูตัวหนังสือตัวยันยังคมชัดนะพี่เนาะ ค่ายสุรศักดิ์มนตรีจัดสร้าง มทบเจ็ด ค่ายสุรศักดิ์มนตรีจัดสร้างแบบนี้ ถ้าพี่ชอบ จัดไปเอาแค่สี่ร้อยบาท มทบเจ็ด เอาสี่ร้อยครับพี่ รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่ เหรียญเสือเพ่นหลวงพ่อสุดวัดกาหลง พ่อสุดวัดกาหลงเสือเพ่นสวยๆ ตัวยันคมชัดดีนะพี่เนาะ ตัวยันคมชัดดีนี่พี่ดูเสือเพ่นสองห้าหนึ่งเจ็ดมีต่อโค้ดหนึ่งตัว สวยงามมากๆครับพี่ดูรายละเอียดพี่ๆดูหน้าตาแม่กำลังน่ารักเลยนะพี่เนาะ ติดจมูกบี้ไปนิดนึง พี่ๆลองดูเนี่ย แต่ว่าเหรียญยังดูคมชัดดีนะพี่เนาะ เนี่ยพี่ลองดูตัวยันคมๆ นี่พี่ดูเสือเพ่น เจ็ดพคสองห้าหนึ่งเจ็ด สวยๆ รายละเอียดยังอยู่ครบครับพี่ รายละเอียดอยู่ครบคมๆชัดๆเลยพี่ รายละเอียดอยู่ครบคมชัดดีนะพี่เนาะ อย่างนี้เลยครับพี่ อย่างนี้เลยพี่ๆลองดูนะครับ เนี่ยสวยงามดีพี่ สวยงามดีนะครับพี่เนี่ยลองดู นี่เลย เสือเพ่นหลังยันตะก้ออย่างนี้นะพี่เนาะ สวยงามดีครับพี่ รายละเอียดเหรียญยังดูคมชัดดีนะพี่เนาะ รายละเอียดเหรียญยังดูคมชัดดีพี่ๆลองดูอย่างเงี้ยถ้าชอบจัดไปพี่ เอามาแบ่งปันพี่ๆเอาแค่สี่ร้อยบาท เสือเพ่นพ่อสุดวัดกาหลง เอาแค่สี่ร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นเต่าแบบหล่อเก่าๆเต่าหล่อเก่าๆเก่ากึกพี่ๆลองดูครับพี่ลองดูเนื้อหาแบบนี้แล้วพี่ดูคราบเบ้าเต็มๆเลยคราบเบ้าเต็มๆเลยอันนี้น้องบอกก่อนเลยว่าน้องไม่รู้ที่เนาะพี่เนาะน้องไม่ทราบที่นะพี่ ลองดูแล้วกันนะพี่นะถ้าพี่ชอบเอาให้ชอบแล้วกันนะพี่เนาะเอาให้ชอบหรือว่าถ้าพี่รู้ที่จัดไปลองดูครับพี่อย่างเงี้ยน้องไม่ทราบที่จริงๆพี่เต่าเก่าๆรอเก่าๆสวยงามดีพี่โลหะเก่าๆแบบนี้คลาสสิกโดนใจจริงๆพี่คลาสสิกโดนใจจริงๆแต่ไม่รู้โดนใจน้องคนเดียวหรือเปล่าถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่น้องเอามาแบ่งปันไม่แพงอย่างเงี้ยพี่เต่าเก่าๆแบบนี้เอาแค่สามร้อยบาท เต่าเก่าๆแบบนี้เอาแค่สามร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญนี่เลยพี่เหรียญหัวกะโหลกพายกระซิบนะพี่เนาะหลวงพ่อกึ๋นวัดดอนยานนาวาพี่ๆลองดูนะครับพี่เอาเขาบอกว่าสร้างปีสองพันห้าร้อยนะพี่เนาะลองดูนะพี่นะอย่างเงี้ยครับพี่ถ้าพี่ท่านใดชอบเนาะเหรียญแบบแม่เท่ดีคลาสสิกดีนะพี่เนาะเหรียญหัวกะโหลกพายกระซิบหลวงพ่อกึ๋นวัดดอนยานนาวาพี่ๆลองดูรายละเอียดเหรียญคมชัดดีนะพี่นะ รายละเอียดเหรียญคมๆพี่ๆลองดูนี่คมชัดดีครับพี่คมชัดดีนี่โอ้โหดูตัวหนังสือเป็นไงพี่เป็นสันคมชัดเจนนะพี่เนาะเป็นสันคมๆแบบนี้เลยพี่ <coughs> เป็นสันคมๆชัดๆแบบนี้เลยครับพี่ลองดูนะครับพี่ลองดูเลยนี่พี่ดูโอ้โหดูเส้นวิ่งเลยพี่เส้นวิ่งอย่างนี้เลยนะพี่เนาะสวยงามดีพี่สวยงามดีนี่โอ้โหดูสวยๆแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อกึ่นวัดดอนยานนาวา หลวงพ่อกึ่นวัดดอนยานนาวาพี่พี่ลองดูเขาบอกเป็นงานอะไรนะล้างป่าช้าวัดดอนใช่ไหมพี่ลองดูนะพี่นะอย่างนี้เลยครับพี่นี่เนี่ยสวยงามดีครับพี่สวยงามดีนะพี่เนาะรายละเอียดคมชัดดีครับพี่เหรียญหลวงพ่อกึ่นอย่างเงี้ยพี่เอาห้าร้อยบาท เหรียญกะโหลกพายกระซิบหลวงพ่อกึ่นวัดดอนยานนาวาเอาห้าร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเหรียญเอ่อองค์เนี้ยจะแพงนิดนึงนะพี่เนาะเพราะว่าพี่ๆลองดูก่อนแพงแบบมีเหตุผลนะพี่นะนี่เลยครับพี่พระพุทธชินราชเขาพิมพ์แต่งนะพี่นะพิมพ์แต่งสวยๆแบบนี้ครับพี่พระพุทธชินราชพิมพ์แต่งสวยงามดีครับพี่ดูเก็บรายละเอียดสวยงามจริงๆพี่ดูตอกลายตอกอย่างนี้แกะโอ้โหสวยงามครับพี่นี่เลยพี่พระพุทธชินราชสองสี่ แปดห้าเนาะพี่เนาะสองสี่แปดห้าแล้วเขาเอามาแกะโอ้โหดูเอามาแกะเอามาแต่งเออเอามาแต่งพิมพ์แต่งแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูครับ พิมพ์แต่งสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูแกะแต่งได้สวยงามจริงๆพี่แกะแต่งได้สวยงามคมชัดมากๆโอ้โหเราดูต่อโค้ดคมจริงๆพี่ต่อโค้ดคมชัดเลยเนาะพี่เนาะมีโค้ดด้วยนะพี่นะมีโค้ดด้วยพี่ๆลองดูครับเนี่ยแกะออกมาแต่งออกมาได้สวยงามปานี่จริงๆครับพี่นี่ดูดูศิลปะ นี้อย่างนี้ครับพี่แต่งสวยๆพิมพ์แต่งพระพุทธชินราชพิมพ์แต่งแบบนี้เนาะพี่เนาะลองดูนะครับพี่ถ้าชอบน้องเอา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท องค์นี้แพงขึ้นมานิดนึงเพราะว่าเขามีงานแกะมีอะไรด้วยนะพี่เนาะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับพี่โอ้โหก็มันยังไม่แพงอยู่ดีนะพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่เหรียญสองห้าสองหนึ่งเหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะพี่เนาะลองดูนะครับพี่เหรียญหลังยันหนุมานปีสองห้าสองหนึ่งเนื้อทองแดงผิวออกแบบเขาเรียกว่าผิว มันเปิดออกหมดแล้วนะพี่ ผิวผ่านผ่านการใช้งานมาเนาะพี่เนาะก็เลยแบบออกเป็นอย่างนี้ละออกเป็นอย่างนี้ละกำลังน่ารักเลยพี่ลองดูนะครับสองห้าสองหนึ่งที่ระลึกงานผูกพัทธสีมาปีสองห้าสองหนึ่งหลวงพ่อกวยชุตินทโลหลังหนุมานยอดนิยมเลยพี่เหรียญหลังหนุมานยอดนิยมเนี่ยพี่ลองดูเหรียญก็ยังดูคมชัดดีนะพี่เนาะเหรียญยังดูคมคมชัดๆดีพี่พี่ลองดูนะครับเนี่ยพี่ลองดูวัดโคสิตารามแบบนี้พี่ลองดูยังดูคมชัดดีครับพี่ยังดูคมชัดดีเหรียญอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างแต่ว่าก็ยังพอเห็นคมชัดดีนะพี่เนาะรายละเอียดยังพอเห็นดีอยู่ครับพี่ที่ระลึกงาน ผูกพัทธสีมาปีสองห้าสองหนึ่งหลังหนุมานสวยๆแบบนี้ตัวยันก็ยังดูคมชัดดีอยู่ครับพี่กำลังน่ารักเลยนะพี่เนาะอย่างเงี้ยพี่ลองดูเลยถ้าชอบจัดไปเอาแค่สามร้อยบาท <coughs> เหรียญหลังหนุมานหลวงพ่อกวยนะพี่เอาแค่สามร้อยบาทโอ้โหเบากว่านี้ไม่มีที่ไหนแล้วครับพี่เบากว่านี้ก็ไม่มีที่ไหนแล้วครับพี่ลองดูนะครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญพระแก้ว <coughs> ขออภัยนะพี่เสียงแหบซะแล้ว เหรียญพระแก้วนะพี่เนาะเนี่ยสองสี่เจ็ดห้าพี่ๆลองดูครับเหรียญพระแก้วแบบนี้สวยงามดีนะพี่นะเหรียญเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่เล็กๆกำลังน่ารักเลยนะพี่เนาะเหรียญพระแก้วแบบนี้สวยงามดีพี่รายละเอียดเหรียญเป็นไงพี่คมชัดดีนะรายละเอียดเหรียญคมชัดดีครับพี่เหรียญสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูเลยเหรียญสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูได้เลยครับพี่สวยงามดีจริงๆพี่สวยงามดีจริงๆครับนี่ดู นี่ดูตัวตัดแบบนี้ครับพี่เหรียญตัวตัดแบบนี้สองสี่เขาบอกว่าอะไรนะสองสี่เจ็ดศูนย์เหรอใช่ไหมพี่นี่โอ้โหดูเป็นไงพี่ตัวหนังสือ นี่โอ้โหดูตัวหนังสือตัวภาษาอังกฤษคมชัดดีนะพี่น้องถึงแม้ขนาดตัวเล็กนะพี่นะยังดูคมชัดเลยพี่เหรียญคมชัดดีครับพี่เหรียญหลวงพ่อเหรียญพระแก้วมรกตนะพี่เนาะสวยๆอย่างเงี้ยครับพี่ถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่นะเอาแค่สี่ร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อเหรียญพระแก้วมรกตเอาแค่สี่ร้อยครับพี่รายการต่อมาเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยอีกนี้เลยครับพี่สวยงามดีล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะพี่เนาะสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยแล้วเขาเลี่ยมมาเรียบร้อยเลี่ยมเก่าๆมาอย่างเงี้ยแล้วมีตะกรุดหนึ่งดอกมีจีวรแล้วต่อโค้ดรอบเลยต่อโค้ดรอบเลยนะพี่เนาะมีตะกรุดมีจีวรอย่างเงี้ยครับพี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยสวยๆแบบนี้เอาไปสี่ร้อยบาท ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยเอาแค่สี่ร้อยครับพี่เขาเลี่ยมเรียบร้อยพี่เอาไปขึ้นคอได้เลยนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นเบี้ยแก้ครับพี่เบี้ยแก้หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินเนาะพี่เนาะอย่างนี้กำลังสวยๆน่ารักอย่างเงี้ยพี่ลองดู สวยๆน่ารักอย่างนี้ เออเขาเหมือนเขามีประหลอดเลยพี่ แต่ว่าเหมือนมันเขย่ามันดังกึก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 แต่ว่าแบบมันไม่ได้มันไม่ได้ไม่ได้รู้สึกเยอะมากขนาดนั้นนะพี่เนาะแต่เหมือนจะมีอะไรกลิ้งๆอยู่ข้างในแล้วพี่แต่ว่าจะได้รับรู้สึกความรู้สึกนิดนึงนิดหน่อยนะพี่เนาะลองดูนะครับพี่อย่างเงี้ยถ้าพี่ชอบเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงพี่เบี้ยหลวงพ่อหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินแบบนี้พี่ลองดูนะครับพี่ถ้าชอบเนาะเอาสามร้อยบาท เบี้ยหลวงพ่อหลวงพ่อเพี้ยนเอาสามร้อยครับพี่รายการต่อมานี่เลยครับพี่เหรียญหล่อเหรียญหล่อหลวงพ่อไปแบบนี้พี่เขาเลี่ยมเรียบร้อยเลยนะพี่เนาะที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดโอ้โหดูสวยงามดีพี่สวยงามดีนะพี่นะเนื้อหาโลหะแบบจี๊ดจ๊าดดีจริงๆครับพี่นี่ลองดูเลยพี่เนื้อหาโลหะแบบนี้พี่ๆลองดูครับเนี่ยดูโอ้โหดู เนี่ยพี่สวยงามดีนะดูเก่าๆดีพี่ดู เหรียญเก่าๆแบบนี้เหรียญเก่าๆแบบนี้ครับพี่นี่ดู หลวงพ่อไปวัดกำแพงหลวงพ่อไปวัดกำแพงพี่ๆลองดูเหรียญหล่อเก่าๆที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดโอ้โหสวยงามจริงๆพี่สวยงามจริงๆอย่างนี้เลยครับพี่ดูอ่าดูลักษณะของงานหล่อโบราณเนาะพี่เนาะดูครับพี่นี่ รอยย่นของโลหะเนาะพี่เนาะมีรอยย่นชัดเจนพี่ๆลองดูนะครับพี่อย่างเงี้ยถ้าชอบจัดไปน้องเอาแค่สี่ร้อยบาท เหรียญหล่อพ่อไปก็เอาแค่สี่ร้อยครับพี่เป็นไงพี่ราคาเบาๆจริงๆครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่พระพุทธคู่พระพุทธคู่พิมพ์สองหน้าหลวงพ่ออิ่มนะพี่เนาะหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาเล็กๆน่ารักดีพี่แต่บอกเลยเลยว่าพี่ๆหลายท่านบอกว่ามีอีกไหมถ้าเจอบอกพี่วันนี้เจอหนึ่งเหรียญแต่ยังไม่ได้บอกใครเอามาให้พี่ดูในไลฟ์เลยดีกว่านะพี่เนาะลองดูนะครับพี่ถ้าชอบนะพี่เนาะเหรียญหล่อเก่าๆหลวงพ่ออิ่มพี่ๆลองดูผมได้มาบ้านๆแบบนี้เลยนะได้มาบ้านๆแบบนี้เลยพี่แล้วบอกได้เลยว่าเหรียญนี้สวยจริงๆดูคมชัดดีนะพี่เนาะคมชัดดีครับพี่แล้วบอกได้เลยว่าบ้านๆจริงๆพี่เนี่ยได้มาบ้านๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนะครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาพี่ๆลองดูพระพุทธคู่พระพุทธคู่พิมพ์สองหน้าหลวงพ่ออิ่มพี่ๆลองดูครับสวยงามจริงๆพี่อย่างนี้เอาแค่สี่ร้อยบาท เอาแค่สี่ร้อยครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญหน้าเสือหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาเก่าๆดีเก่าๆดีครับพี่ลองดูนะครับพี่อย่างเงี้ยถ้าชอบจัดไปพี่หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาเก่าดีเก่ากึกพี่ลองดูเนื้อหาโลหะก่อนเนื้อหาโลหะแบบเนี้ยพี่ไม่ชอบกันเลยครับลองดูนะพี่เนาะถ้าชอบจัดไปพี่ผมบอกได้เลยว่าเอามาเอามาแบ่งปันจริงๆพี่เอามาแบ่งปันไม่แพงหรอกพี่เอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงพี่ๆลองดูก่อนเหรียญคอน้ำเต้าหรือที่เขาเรียกว่าเหรียญหน้าเสือหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูนะครับอย่างเงี้ยเนื้อหาโดนใจดีไหมครับพี่อย่างนี้โดนใจไหมครับพี่ลองดูเนาะเก่าๆดีพี่ๆอย่างนี้เอาแค่สี่ร้อยบาท หน้าเสือธรรมศาลาเนาะพี่เนาะเอาแค่สี่ร้อยและมาถึงรายการสุดท้ายของคลิป อี พี หนึ่งร้อยหกสิบสี่ มาถึงรายการสุดท้ายของคลิป อี พี หนึ่งร้อยหกสิบสี่ครับพี่เหรียญหล่อพระพุทธชินราชหน้าเดียวเนาะพี่เนาะด้านหลังเนี่ยเขาเป็นหลังเรียบแบบนี้เขารอยตะไบแบบนี้นะพี่นะอันนี้น้องบอกได้เลยว่าไม่ทราบที่น้องบอกได้เลยว่าไม่ทราบที่พี่ๆลองดูนะครับพี่ลองดูลองดูพี่ๆลองดูนะครับเนี่ยเนี่ยพี่เหรียญหล่อเก่าๆสวยงามดีพี่เออผมได้มาบ้านๆแบบนี้เลยเนาะพี่เนาะผมได้มาบ้านๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับเนี่ยหล่อเก่าๆเหรียญหล่อพระพุทธชินราชหล่อเก่าๆสวยงามจริงๆพี่ดูรอยตะเข็บรอยตะเข็บงานหล่ออย่างเงี้ยพี่หล่อโบราณแล้วมีรอยแทงตะไบแบบนี้โอ้โหดูพี่ดูคลาสสิกดีไหมครับพี่รอยเก็บตะไบรอยแต่งตะไบแบบนี้คลาสสิกดีไหมครับพี่ลองดูนะพี่นะเหรียญหล่อพระพุทธชินราชเหรียญเก่าๆนะพี่หล่อเก่าๆแบบเนี้ยอันนี้น้องไม่ทราบที่เนาะพี่น้องเอาไปสามร้อยบาท เหรียญหล่อพระพุทธชินราชอันนี้น้องไม่ทราบที่จริงๆต้องกราบขออภัยพี่ๆครับอย่างนี้เอาแค่สามร้อยบาท เอ้าสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป อี พี หนึ่งร้อยหกสิบสี่น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วเอาซูมออกให้ดูหน่อยซูมออกให้ดูหน่อยว่าวันนี้มีอะไรบ้างเอาพี่ลองดูนะครับพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะพี่นะวันนี้ยามเย็นๆวันศุกร์แบบนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ